สวัสดีค่ะวันนี้ก็เจอกันอีกนะคะอันนี้เมนูทำไว้เมื่อวานนะคะ ชาเย็นนะคะชานม แช่แช่แข็ง อันนี้ทำเป็นชานมแล้วก็เอาไปแช่ช่องแข็งนะคะแช่ช่องฟิต ก็เลยกลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้ก็ลองกินดูมันก็อร่อยเนาะ ก็เลยลอง <laughs> เอามาให้ดูนะคะแต่ว่าจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพราะใส่แก้วนะคะก็พอดีเมื่อวานนี้เห็นข่าวเขาบอกว่า มีข่าวซื้อคนซื้อชาเย็นจาก จากตลาดแล้วแช่ไว้ใน แช่ไว้ในตู้เย็นสองวันแล้วมันเป็น <laughs> มันเป็นยางแบบยืดยืดยืดหนืดหนืดนะคะก็มันมันนึกถึงว่าเราทำชาเย็นแช่ช่องฟิตไว้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะมันอร่อยนะคะ เนี่ยมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบเนี้ยอร่อย ก็เลย <laughs> เอามาให้ดูนะว่า ทำไมที่เขาเอาไปแช่ อาจจะเป็นแช่ช่องธรรมดาแล้วมันอยู่หลายวันแล้วมันก็เลยหนืดอันเนี้ยทำชาเย็นไว้เมื่อวานนี้ นะแล้วก็อยากกินเย็นๆอยากกินแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็ง ก็เลย เอามาใส่ใส่ช่องฟิตนะคะก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้แล้วก็ใช้ช้อนตักกินอันนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวจะใส่แก้ว เดี๋ยวเอาแก้วมาใส่อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น ชาเย็นนะคะ เมื่อวานนี้ทำชานมนะคะ แต่ว่าพอดีไม่มีน้ำแข็งก็เลยอยากจะกินเย็นๆก็เลยเอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ นะคะก็พอเอามากินเนี่ยมันก็เป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้วมันละลายนะคะอยู่ในนี้ก็เลยใช้ช้อนตักกินน่าอร่อยค่ะ ก็เห็นข่าวที่เขาบอกว่าเขาซื้อ ชาเย็นนะคะชาโบราณนะคะชานมจากจากตลาดแล้วมาใส่ตู้เย็นเอาไว้แล้วสองวันแล้วถึงมากิน แต่อันเนี้ย ก็เลยเออมาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าอันนี้ถ้าเราใส่ช่องฟิตเนี่ยมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยแล้วลองมากินเนี่ยมันอร่อยมากนะคะเนี่ยมันเป็นเกล็ดๆแบบเนี้ย นะคะแต่ที่เขาทำแล้วแช่ไว้ในตู้เย็น สองวันแล้วมันเป็นยางยืดๆเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเนาะก็เลยลองลองเอาให้ดูนะพอดีเห็นข่าวเมื่อวานนี้แล้วพอดี ก็เลยทำชาเอาไว้กินด้วยนะคะแล้วมาเห็นข่าวแล้วมันก็เลยเกิดความรู้สึกมันเป็นมันเป็นเพราะอะไรอ่ะ แต่เนี่ยที่เราทำเนี่ยมันเป็นเกล็ดน้ำแข็งเนี่ยอร่อยนะคะ ชาเย็นแช่แข็งนะแช่ในช่องฟิตนะคะอันนี้แช่ไว้ข้ามคืนใส่แก้วตัวเนี้ยไว้นะคะก็เลย ก็เลยเอามากินนะคะเอ่อทิ้งไว้ให้มันละลายสักสักเอ่อสักครู่นะคะเนี่ยพอมันละลายแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้วใช้ช้อนตักกินอร่อยมากค่ะเนี่ย เมื่อกี้กินไปครึ่งครึ่งถ้วยแล้วนึกได้อ๋อเดี๋ยวทำคลิปให้ดูแล้วกันนะคะเป็นชาเย็นนะคะชานมเย็นแช่แข็งนะคะใส่ช่องฟิตแล้วพอมันละลายแล้วเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะคะเหมือนน้ำปั่นนะคะแต่ว่า อืม เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะอ่ะ อ่ะไป <laughs> เนี่ย นะคะเป็นชาเย็นแช่แข็งอร่อยค่ะ เมื่อกี้กินไปครึ่งนึงแล้วนึกได้ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูหน่อยดีกว่า อืม เนี่ยเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้อร่อยมาก ใครที่ชอบกินแบบเออเย็นๆเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดแบบนี้นะลองทำดูนะคะชาเย็นแช่แข็งอันนี้ใส่ช่องฟรีซไว้เลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากให้มันเออเป็นเกล็ดแข็งๆเลยอันนี้แช่ข้ามคืนนะคะแช่ไว้คืนนึงแล้วก็พอเอาออกมานี่ก็ทิ้งไว้ให้มัน อยู่ในอุณหภูมิปกติประมาณสัก สักยี่สิบนาทีสิบห้านาทียี่สิบนาทีนะมันค่อยละลายแล้วเราก็ค่อยเอาช้อนตักกินได้นะคะเนี่ยอร่อย นะคะ เป็นเกล็ด แล้วก็หอมด้วย ชานมนะคะ ก็จะไม่เหมือนกับที่เขาบอกว่าเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วมันเป็น เป็นยางยืดๆเหนืดๆอ่ะ ไม่ใช่นะคะ เนี่ยถ้าลองไปแช่แข็งอร่อยมาก เอาช้อนตักกินมันกินไอศกรีมอะค่ะ ไอศกรีมชา อืมอร่อยค่ะ อืม ไอติมแช่แข็ง <laughs> ชาเย็นแช่แข็งนะคะ อร่อยค่ะลองทำดูนะคะสำหรับใครที่ เอ่อเอ่อมีเมนอาจจะซื้อมาจากตลาดก็ได้ค่ะแต่ว่าอย่าไปแช่ช่องธรรมดาแช่ช่องแข็งนะคะแช่ช่องฟิตเลย มันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็งแบบนี้ อร่อยค่ะ อืม ค่ะก็เดี๋ยวขอขอเวลากินแล้วกันนะคะ อันนี้ก็คงต้องจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ